เปิดตากว้างๆครับ
อืม
เปิดตากว้างๆแล้วลองขยับตาไปทางขวานะครับ
อา
หนึ่ง อ่า สองอ่าพร้อมคอด้วยอ่าทีนี้เพิ่มนะครับ
<chuckles> อา
Krujeep พร้อมคอ ไปหนึ่งสองสามไปหนึ่ง
ไปหนึ่ง
สอง สามสี่แอนห้าหกเจ็ดแปดเร็วขึ้นสอง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รำตามครูใน อี พี นี้รับรองว่าพิเศษจริงๆครับเพราะว่าแขกรับเชิญใน อี พี นี้ถือว่าเป็นเซเลบในวงการนาฏศิลป์ครับมีประวัติการทำงานอย่างโชกโชนทั้งในและต่างประเทศขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณครูบอลเอกลักษณ์หนูเงินครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ Krujeep ครับ ผมนะครับชื่อครูบอลนะครับ ชื่อจริงก็คือนายเอกลักษณ์หนูเงินนะครับ ปัจจุบันทำงานเป็นอาจารย์นะครับ ตำแหน่งครูสอนนาฏศิลป์ร่วมสมัยนะครับ อยู่ที่คณะศิลปะนาฏดุริยางค์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ครับ
โอ้ครูบอลเดี๋ยวก่อนเซอร์ไพรส์มากอาจารย์ประจำสอนศิลปะร่วมสมัยเป็น specific เฉพาะตำแหน่งนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ Krujeep ก็คือ สอบบรรจุเข้ามาเนี่ยเพื่องานนี้โดยตรงเลยสอนร่วมสมัยสอนการประดิษฐ์ท่ารำอย่างนี้โดยตรงเลยฮะ
อืมเป็นตำแหน่งเฉพาะทางจริงๆเลยครูบอลครับขออนุญาตย้อนเวลาไปสมัยวัยเด็กก่อนอยากทราบว่าอัตชีวประวัติความเป็นมาของครูบอลเนี่ยเข้าเรียนนาฏศิลป์ที่ไหนเริ่มต้นที่ไหนอยากให้เล่าหน่อยครับ
อ่าเดี๋ยวบอลย้อนกลับไปตั้งแต่อยู่ที่บ้านเลยนะกันนะครับ Krujeep ก็คือ
ที่ที่ไหนที่ไหนอ่ะ
ที่บ้านคือบอลเกิดที่จังหวัดกระบี่ภาคใต้เลยใช่
โอ้คนใต้คนใต้นั้น <laughs>
คนใต้ครับคนใต้ ก็เกิดเกิดที่จังหวัดกระบี่นะครับแล้วบอลเนี่ยเป็นความโชคดีของบอลที่บอลเกิดออกมาในครอบครัวโนราครับ Krujeep แล้ว
อืมศิลปิน
ในครอบครัวเนี่ยเป็นเป็นศิลปินกันหมดเลยคุณน้าเป็นเอ่อนักวาดนักประดิษฐ์คุณตาเนี่ยประดิษฐ์อะไรก็คือเป็นอาร์ตหมดเลยอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีบรรพบุรุษเป็นโนราครับผมทีนี้บอลก็เลยได้รับการฝึกโนรานะครับศิลปะพื้นบ้านทางภาคใต้ตั้งแต่ยังเด็กเลย
อือหือ ครับ อืม
แล้วมีคุณน้าครับคุณน้าผู้หญิงนำร่องเป็นนักศึกษาเรียนที่วิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชบอลก็จะเห็นน้าของบอลเนี่ยเรียนตั้งแต่เด็ก
อืม
บอลเห็นบอลก็ชอบอะครับแล้วก็เป็นความฝันเลยว่าอยากที่จะไปเรียนที่นั่นแล้วก็มีโอกาสได้เข้าเรียนที่วิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชนะครับในสาขาวิชาเอกโขนพระ
อืม อืม
นะครับตั้งแต่ม
ตั้ง
หนึ่งนะครับจนถึงม หกเลยแล้วก็พอจบที่นครศรีธรรมราชเนี่ยก็มาต่อที่สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์คณะศิลปะนาฏดุริยางค์ครับครับ
ในระหว่างเรียนเป็นยังไงบ้างครับครูบอลในรั้วของวังหน้าครับ
โอ้โห โอ้สนุกสนาน Krujeep เพราะว่าเข้ามากรุงเทพเนาะเราเด็กบ้านนอกก็ ได้ได้มาอยู่ใกล้ๆผู้เชี่ยวชาญมันทำให้เรารู้สึกว่าโอ๊ยตื่นเต้นอะการจะรำสักครั้งหนึ่งเราต้องตั้งใจให้มากที่สุดเนาะครูจี๊ปเพราะว่า
อืม
อยู่ใกล้ๆครูแล้วอะความรู้เนี่ยอยู่ใกล้แค่เอื้อมเลยแต่ว่าถ้าเราแบบไม่ไขว่คว้าให้มากที่สุดเนี่ยเราจะเสียเวลาในการเสียเงินด้วยจริงๆเรียนอยู่ที่นครก็ได้แต่เราเลือกที่จะมาเรียนกรุงเทพแล้วมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าไม่รู้แหละฉันต้องแบบตั้งใจรำให้ได้มากที่สุดอยู่แถวหน้าตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อื ม
ในระหว่างที่เรียนก็ได้รับโอกาสมากมายนะครับจากครูน้อยศิลปินแห่งชาตินะครับอาจารย์สุภชัยจันทร์สุวรรณก็ได้มอบโอกาสให้เล่นละครเล่นโขนเป็นตัวนางด้วยก็มีนะครับครูจี๊ปแล้ว <chuckles> แล้วก็มีโอกาสจากอาจารย์สุรัตน์จงดา
อืมครับ อืม ครูไก่
อันนี้สำคัญเลยครูไก่ครูไก่นี่มอบโอกาสให้บอลเยอะแยะมากมายเลยไปต่างประเทศเผยแพร่วัฒนธรรมไทยแสดงทั่วโลกเลย
ครูไก่ อื ม แสดงว่าในระหว่างที่เรียนเนี่ย นอกจากการเรียนแล้ว เราก็มีประสบการณ์ในการออกแสดงในประเทศและต่างประเทศ มันก็ทำให้บอลเนี่ยน่าจะได้ซึมซับวัฒนธรรมจากต่างแดน ครูจี๊ปแอบเห็นในโปรไฟล์ของบอลก็คือในเรื่องของนาฏศิลป์อินเดีย มาหลงไหลอินเดียได้อย่างไร มาชอบนาฏศิลป์อินเดียได้อย่างไร อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยครับ
อันนี้ย้อนกลับไปอีกครูจี๊ปตอนเด็กจำได้ว่าแม่อะเคยเต้นระบำแขกแล้วใส่ชุดแขก
อืม <laughs>
<chuckles> อันนี้ตลกมากเลยแล้วยังมีรูปอยู่ทุกวันนี้เลยที่บ้านก็คือเป็นรูปที่แบบถ่ายรูปกับแม่แล้วแม่ก็ใส่ชุดแขกแล้วก็อุ้มเราอยู่อย่างเงี้ยครับแล้วก็
อือหือ
เป็นความประทับใจของเราตั้งแต่เด็กเลยแล้วได้มีโอกาสเห็นนาฏศิลป์อินเดียอีกครั้งหนึ่งคือตอนที่อยู่วิทยาลัยนาฏศิลป์
อืม
เขาจะมีรุ่นพี่รำระบำแขกในตอนวันสงกรานต์นะครับก็เป็นพิธีเตรียมประวายที่ศาลพระอิศวร
ครับผม อือหือ อือหือ
ก็ก็เห็นแล้วประทับใจว่าอุ๊ยท่าอะไรอ่ะชุดอะไรทำไมมันสวยจังแล้วมีโอกาสได้มาเรียนที่ศิลปนาฏนะครับมันจะมีวิชาหนึ่งก็คือวิชานาฏศิลป์นานาชาติ
ครับ
ก็ได้เรียนวิชานาฏศิลป์อินเดียนาฏศิลป์ญี่ปุ่นแล้วก็นาฏศิลป์อินโดนีเซีย
อืม อืม
แล้วแน่นอนนาฏศิลป์อินเดียมันถูกอกถูกใจมากๆแล้วก็มีความรู้สึกว่า
ฝังอยู่ในใจเราอยู่แล้ว
ใช่นี่แหละใช่เลยมันใช่เลยแล้ว
อืม อืม <chuckles>
พอพออยู่ในคลาสแล้วเรารู้สึกว่าเรารู้สึกว่ามันไม่พอก็เลยแบบ
อืม
ครูครับผมขอเรียนอีกผมขอเรียนอีกอยากเรียนอีกก็ครูคนนั้นก็คือครูนิ่มนะครับสุวินาสุวรรณ
อืมครูนิ่มอินเดีย
อาใช่ถูกต้อง
อืม <chuckles> ครับผม
แล้วแล้วแล้วครูนิ่มอ่ะก็เป็นเป็นครูที่จบจากคณะศิลปนาฏเหมือนกันเป็นศิษย์เก่าศิลปนาฏท่านก็ไปเรียนนาฏศิลป์อินเดียเนี่ยที่ประเทศอินเดีย
อือหือ
แล้วเราก็นั่งฟังทุกวันนะครับเวลาผมไปเรียนกับครูนิ่มครูนิ่มก็จะเล่าว่าประสบการณ์ตอนที่เรียนอินเดียนะมันสนุกอย่างนั้นอย่างนี้มีความลำบากแล้วนาฏศิลป์อินเดียมันแบบมันเก่าแก่อย่างโน้นอย่างนี้ครูวิธีการเรียนทำให้บอลเนี่ยรู้สึกแบบตื่นเต้นอะครูจี๊ปก็เลยหลงใหล
อืม
แล้วในระหว่างที่เรียนอยู่ที่ศิลปนาฏ
ครับ
ก็ได้รับโอกาสจากครูนิ่มเหมือนกัน ครูนิ่มเนี่ยพาบอลแสดงออกงาน ตอนแรกก็แค่รู้สึกว่าชอบ ชอบแสดงเฉยๆ ฟังแล้วสนุก จนวันหนึ่งเรามีความรู้สึกว่าทำไมรู้สึกมันเป็นตัวตนที่เรารู้สึกว่าพอได้รำอินเดียมันกลายเป็นแบบเหมือนได้ปลดปล่อย
อา
เหมือนเหมือนเป็นตัวเองจังเลยอ่ะ ฉันอิสระมากๆเลยเวลาที่รำอินเดียอย่างเงี้ยครับ ก็เลยถามครูนิ่มว่าครูครับ
ครับ
ถ้าบอลจะไปเรียนที่อินเดียเป็นไปได้ไหม ครูบอกว่าไปแน่นะ <laughs> ครูถามว่าจะไปแน่นะ
<laughs> เออ
อ่ะ พอ พอครูถามบอลก็ยืนยันบอกว่าไปครับ ครูนิ่มก็เลยจัดการให้เลยฮะ ก็คือให้ข้อมูล ให้ข้อมูลในการที่ไปมหาลัยนี้นะ
อื ม
ไปหาคนนี้นะ ไปที่สถานทูตนะ ทำอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วยื่นใบสมัครไปที่สถานทูต
อือฮึ
ประจำประเทศไทยนะครับ แล้วก็ทำการสอบต่างๆมากมาย
ครับ
จน
อืม
ได้รับคัดเลือกนะครับ เป็นนักเรียนทุน
โอ
นะครับไปเรียน
้ โอ
ที่ป้ ระเทศอินเดียครับ
อ๋อ ก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสอันดี ไม่ต้องใช้ทุนทรัพย์ส่วนตัวมากเกินไป แล้วก็เตรียมงบประมาณของเราบางส่วนเพื่อไปกินไปอยู่ แต่ว่ามันมีทุนของรัฐบาลอินเดียผ่านสถานทูตให้ครูบอลได้มีโอกาสไปเรียนที่นู่น
ใช่
อยากให้เล่าสั้นๆว่าการเรียนนาฏศิลป์อินเดียที่ประเทศแม่เลย ที่ประเทศต้นตำรับเลยเนี่ย มันเป็นอย่างไรบ้างครับครูบอล
สุดยอดฮะ
อืม
ขอแบบที่สุด
อืม
ที่สุดของที่สุด เรื่องความรู้ ตำรา ความเก่าแก่ ความถูกต้อง ความโบราณ ความศักดิ์สิทธิ์ ที่อินเดียคือที่สุดอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของนาฏศิลป์อินเดีย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือสังคม วัฒนธรรมที่บอลไปเรียนรู้ คือมันมีสังคมวัฒนธรรมที่หลากหลายมาก วัฒนธรรมที่มัน เอ่อ แตกต่างกัน อย่างเช่นเรื่องของวรรณะ เรื่องของอาหาร เรื่องของเสื้อผ้า ภาษา การใช้ชีวิตที่เราจะต้องเรียนรู้ชีวิตแบบเขา
อืม
แล้วเราต้องลองเปลี่ยนตัวเองเป็นแบบเขาอย่างเงี้ยครับ
อืม พอไปเรียนที่อินเดียมาสองปีแล้ว กลับมาเนี่ยนำมาใช้อะไรบ้าง ได้เอามาใช้อะไรบ้างกับวงการนาฏศิลป์ไทยของเราครับ
หลักๆเลยคือพอเรากลับมาเนี่ยแน่นอนอยู่แล้ว มันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับในสังคมนาฏศิลป์ไทย พอคนจบนอกในเรื่องของนาฏศิลป์อินเดียกลับมาเนี่ยมัน มันจะมีน้อยคนนะครับ อย่างกระถักเนี่ยก็คือครูนิ่ม ซึ่งตอนนี้ไปอยู่
อืม
ยู เอส เอ อยู่แล้ว
ครับ
เอ่อ มีภารตนาฏยัมก่อนหน้าบอลอยู่สองท่าน ท่านก็เป็นครูอยู่ที่มหาลัยต่างๆแล้วพอบอลจบมาใหม่อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มันก็จะมีอะไรกลับมาอัปเดตให้กับนาฏศิลป์อินเดียในสังคมไทยของเราอย่างเงี้ยครับแล้วการสร้างเครือข่ายนาฏศิลป์อินเดียในประเทศไทยก็จะถูกอัปเดต
อืมอืมอืม
แล้วก็เป็นเครือข่ายที่มันใหญ่ขึ้นครับครูจี๊ป
อืมอืม
แล้วก็ได้บอลก็ได้ปรับใช้โดยการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง
อืม
ให้กับคนไทย ที่สนใจในนาฏศิลป์อินเดีย
อืม
นะครับ ว่าเกี่ยวกับการบูชาเทพเนี่ยมันใช้ลักษณะการเต้นอย่างไร
อืม
ถึงจะถูกต้อง
อ
อ่า แล้ว
ืม
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยการปรับใช้ระหว่างงานนาฏศิลป์อินเดียและนาฏศิลป์ไทยมันเชื่อมโยงแล้วสามารถเกิดเป็นงานในลักษณะใหม่ได้อย่างไรครับครูจี๊ป
อืม ครูบอลมองว่าในปัจจุบันเนี่ยครับ เด็กสนใจไหมนาฏศิลป์อินเดีย แล้วทิศทางของมันเนี่ย ครู ครูบอลคาดการณ์ว่าเป็นยังไงเกี่ยวกับนาฏศิลป์อินเดียที่อยู่ในวงการนาฏศิลป์ไทยครับ
อ๋อ ถ้าถามในตัวบอลนะ ความสนใจของเด็กเนี่ยมีมากขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ที่บอลค่อนข้างที่จะแบบภูมิใจกับแทนคนอินเดียเลยนะครับ ว่า
อืม
คนไทยเยาวชนทุกวันเนี้ยมีความชื่นชอบนาฏศิลป์อินเดียมาก มากแล้วก็ไขว่คว้าแล้วเอ่ออยากที่จะเรียนรู้แล้วนำมาประยุกต์ใช้กับเอ่อสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ อย่างถ้าเทียบกับในในรุ่นบอลเนี่ย ถ้าเด็ก สามสิบ คนมีบอลหนึ่งคนที่สนใจนาฏศิลป์อินเดีย
อือฮึ
แต่จำนวนเด็กเท่ากันในปัจจุบัน สามสิบ คน บอลเชื่อได้เลย น่าจะครึ่งต่อครึ่งเลยที่สนใจแล้วก็
อืม
มีความรู้พื้นฐานด้านนาฏศิลป์อินเดียที่มากขึ้น
อืม อืมอืมอืม
ครับผม
ครูบอลคิดว่าอะไรคือจุดเด่นอัตลักษณ์ความโดดเด่นของนาฏศิลป์อินเดียครับ
จิตวิญญาณครับครูจี๊ป จิตวิญญาณของนาฏศิลป์อินเดียใช่
ข้างในเหรอ อ๋อ
ความ ความเชื่อความศรัทธาที่เขามีต่อตัวองค์ความรู้ตรงเนี้ยฮะ
อ้อ
องค์ความรู้ที่เป็นนาฏศิลป์ที่สื่อผ่านระหว่างเทพพระเจ้ากับตัวมนุษย์
อืม อืม
มันทำให้เราใส่ความตั้งใจ
อืม
โอ้พูดแล้วบอลยังขนลุกเลยครูจี๊ป
ขนลุกเนาะ
ขนลุกจริงๆ <chuckles> เนี่ยแหละมันทำให้ให้นาฏศิลป์อินเดียมัน
<chuckles>
มันไม่ตายแล้วมันจะอยู่ไปอีกหลายๆพันปีเลยครูจี๊ปบอลเชื่ออย่างนี้จริงๆสิ่งที่บอลค้นพบเลยก็คือนาฏศิลป์ไทยกับนาฏศิลป์อินเดียเชื่อมโยงกันติด
อืม อืม
ติดแบบ
อืม
ไม่ต้องบวกลบคูณหารอะไรเยอะแยะมากมายเลยครูจี๊ป
อืมอืม อืม อืม อืม
เอาท่ามาเรียงกันอย่างเช่นแบบตั้งวง อันนี้บอลลองสาธิตเล็กๆนะคะ
อืมอืม อืมอืมอืม
ตั้งวง
อืม
ตั้งวงแบบนี้หนึ่งข้างกับอีกข้างหนึ่งแบบนี้
เป็นมือแบบอินเดีย
อ่า
อ่า
ใช่ ก็คืออยู่ในระดับเดียวกันแล้วสื่อความหมายที่เป็นความสวยงามคล้ายกัน
อ้อ
หรือแม้แต่ท่าแรกที่เวลาจะเริ่มเพลงที่เป็นท่าไหว้เนี่ย
ครับ
นี่ก็คือท่าเดียวกันสื่อความหมายเหมือนกัน
ครับ
อ่า ท่ายิ้มประเทศไทยใช่ไหมครับ
อ่า
อ่า ท่ายิ้มประเทศอินเดีย
อ๋อ อย่างงี้ มีความใกล้เคียงกันมาก
อืมก็คือเป็น พอแบบเอาสองอย่างมาเจอกัน มันจะเกิดมิติที่แบบ เอ้ย มันไปกันได้แล้วไปกันได้อย่างสวยงามใช่ครับ Krujeep มันไม่ใช่แบบเหมือนตะวันตกกับตะวันออกแล้วมันคนละฟากฝั่ง
มันเดินไปด้วยกันได้ อืม อืม
แต่อันเนี้ยมันไปด้วยกันได้แบบสวยงามมากๆเลย
อืม ก็ถือว่าเป็นคุณูปการที่คุณครูบอลเนี่ยอุตส่าห์ไปร่ำเรียนมาจากอินเดีย แล้วก็ได้มาสร้างสมประสบการณ์ให้กับเด็กๆรุ่นใหม่ ครูบอลครับ เอ่อ ในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ย เชื่อว่ามันกระทบกับการเรียนการสอนในแทบจะทุกรูปแบบ
อืม
แล้วการสอนนาฏศิลป์อินเดีย ผ่านรูปแบบออนไลน์นี่มันไม่ยากขึ้นไปอีกเหรอครับครูบอลครับ
ปกติที่เรียนอยู่แล้วอะ เรียนตัวต่อตัวในคลาสก็คือยากแบบ โอ้โฮ แล้วพออยู่ในการเรียนออนไลน์คือ แบบนี้เลย คือ <laughs> คือบอลแบบ
<laughs> เออ
แต่อย่างว่าครับครูจี๊ป พอเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรมันได้อะตอนเนี้ย
อืมอืมอืม
เราไม่สามารถทำให้โควิดมันหายไป แล้วก็แบบมานักเรียนมาเจอกัน คือเราก็จะต้องสอนกันออนไลน์แบบนี้
อืม ครับ
ปัญหาแรก ๆ เลยก็คือ เหมือนที่ครูจี๊ปบอกว่า เอ่อ สัญญาณเนาะสัญญาณ
อืม
เทคนิคอะไรต่างๆ ที่เราไม่สามารถทำไปพร้อมๆกันได้
ครับ
แล้วครูจี๊ปครับ นาฏศิลป์อินเดียเนี่ย มันไม่ใช่ที่เป็นแบบว่า น้อย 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 นี่น้อยน้อยนี่น้อย
เนิบนาบไม่ใช่
ไม่ใช่ มันคือ กิตตะกะตะริกิตะตุมกิตตะกะตะริกิตะตุม
โอ้
กิตตะกะตะริกิตะตุม คือทุกอย่างมันไว
โอ้
มันไวมากๆใช่ครับ
อ้อ อ้ออ้อ
แล้วมันทำให้เกิดปัญหามากๆเลยในการ ในการที่จะสอนให้เขาเข้าใจได้ในระยะเวลาที่สั้นๆ บอลปรับแผนการสอนของบอล อย่างเช่นปกติบอลจะเรียนเพลงที่มันยาว พอเวลา เวลามันสั้นลง เราก็ปรับเพลงให้สั้นลง หรือว่าเลือกเพลงที่ง่ายต่อการเรียนแบบออนไลน์ได้ง่ายขึ้น
อืม ครับ ครับ
ทีนี้ปกติแล้วเนี่ย เอ่อ อย่างถ้านาฏศิลป์ไทยเราอาจจะใช้ออนไลน์อย่างเดียวก็ได้แล้ว
ครับ
นะครับ แต่ในนาฏศิลป์อินเดียบอลก็จะมีออนไลน์ ออนไซต์ ทำเป็นสื่อสร้างสื่อการสอนที่ที่ทำให้เขาแบบไปฝึกเองได้
อืม อืมอืม อืม อืม
แล้วเข้าใจได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวบอลยกตัวอย่างก็คือว่าการฝึกภาษามือ
อืม
การฝึกภาษามือ ถ้าเราสอนใน ในคลาสเนี่ย เราก็จะบอกว่าปาต้าเกอ แล้วเด็กก็จะพูดตาม
อืม
ตรีปาตาเกอ
อืม
อ่า ก็จะพูด ก็จะทำได้ แต่บอลก็จะต้องทำสื่อการสอนใหม่บอกว่า ตรีปาตาเกอ แล้วก็อธิบายอย่างละเอียดอย่างช้าๆ
อื
แล้ววิธีการทำอย่างช้าๆ
ม อื
อย่างเงี้ยครับ
มอื
ก็ทำสื่อออนไลน์เพิ่มมากขึ้น
ม ๆ ๆ ๆ ครูบอลครับ ในช่วงท้ายนี้อยากจะให้คุณครูบอลฝากอะไรถึงเด็กๆ หรือว่าเพื่อนครูด้วยกันนะครับ ที่อยู่วงการนาฏศิลป์ด้วยกันนะครับ ทั้งไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการสืบทอดนาฏศิลป์อินเดีย หรือว่าการเรียนการสอนนาฏศิลป์ทั่วไป อยากให้ครูบอลฝากอะไรสักเล็กน้อยเชิญครับ
บอลว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยตอนเนี้ยก็คือกำลังใจครับครูจิครูจี๊ปครับ บอลอยากฝากกำลังใจให้กับคุณครูแล้วก็นักศึกษานักเรียนหรือแม้กระทั่งผู้ปกครองที่
อืม
ดูแลนักศึกษาอยู่ที่บ้านเองก็เช่นกันอยากให้ทุกคนมีกำลังใจที่ดีผ่านเอ่อช่วงเวลานี้ไปด้วยกันอย่างสวยงามอย่างมีรอยยิ้มคือทุกคนต้องปรับตัวหมดเลยไม่ใช่แค่นักศึกษาอย่างเดียวผู้ปกครองที่อยู่ที่บ้านเนี่ย ในบอลเล่าให้ฟังว่าในขณะที่บอลสอนเนี่ย ผู้ปกครองที่อยู่ที่บ้าน ท่านก็นั่งดูเด็ก แล้วก็มีแอบทำด้วยนะครับครูจี๊ป
อืมแอบทำตาม
ก็คือเรียนไปพร้อมกับเด็ก ใช่แล้วก็
<chuckles>
เอ่อ ก็ ก็ชื่นชมนะครับ แล้วก็มีการช่วยเหลือกันระหว่างครอบครัว แล้วอย่างครู ครูเองเราก็ต้องเข้าใจ เข้าอกเข้าใจนักศึกษา
อืม
เอ่อ เด็กเขาเครียดอะครับ
อืม
เพราะว่าเขาเรียนวิชาออนไลน์เนี่ย ไม่ใช่แค่วิชาเราวิชาเดียว หรือวิชาปฏิบัติอย่างเดียว เขายังมีวิชาศึกษาทั่วไปอื่น ๆ ถ้าเราเข้าอกเข้าใจเขา ยืดระยะเวลา เกณฑ์การ การ การให้คะแนน การวัดผล มีการปรับลด
อืม
ลดหย่อนให้เขาบ้าง อย่างเงี้ยครับยืดหยุ่นใช่
ยืดหยุ่นบ้าง
ก็
อืม
ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีของทั้ง สอง ฝ่าย แล้วอย่างตัวบอลเองเนี่ยก็มีการปรับตัวโดยการ entertain นักศึกษามากขึ้น
อืม
ไม่ให้เขาเบื่อในคลาสของเรา เพราะว่าการพูด
ครับ
การ การคุยผ่านจอเนี่ย มันมีอะไรมาดึงสายตาเรา บางทีเขาเจอกันใน ใน ในจอเนี่ย เขาก็ไปแซวกัน อะ คนโน้นทำอันนี้ คนนี้ทำอันนั้น บอลบางครั้งครูจี๊ป บอลแต่งผู้หญิงเลยนะ บอลลงทุนแต่งผู้หญิง
อ้อ
ใส่วิก แล้วก็แบบ
<laughs>
เอ่อ โชว์บ้าง บาง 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 บางวันบอลก็เต้น บางวันก็ entertain บางวันก็ร้องเพลงให้เขาฟังบ้าง
<chuckles>
แต่ว่าเราก็ต้องมีเปอร์เซ็นต์ที่มันพอเหมาะพอควร
อา
นะครับ ครูเนี่ยใช้ ใช้พลังมาก ๆ เลย ภาระต่าง
อืม
ๆ ที่ครูจะต้องทำสื่อการสอน การใช้พลังในการพูดยาว ๆ เป็นชั่วโมง อย่างเงี้ยครับ
อือฮ
อาจจะต้องมีการเตรียม
ึ
เอ่อ น้ำดื่ม
อืม
ที่ทำให้เราแบบชุ่มคอ อย่างเงี้ย อย่างบอลชอบดื่มน้ำเฮลูบอย ก็ก็จะดื่ม
อืม
ดื่มชงไว้เยอะ ๆ แล้วก็ดื่มให้ตัวเองมีพลัง
อืม
ถ้าเรามีกำลังใจเราก็จะเกิดความเข้าอกเข้าใจของทุกฝ่ายเลยในการเรียนการสอนผ่านออนไลน์
อือ ๆ ๆ
ซึ่งบอลคิดว่าก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากฝากกำลังใจจากบอลเนี่ยนะครับ
อืม
ให้กับเพื่อน ๆ ครู ๆ แล้วก็ตัวนักศึกษาและผู้ปกครองทุก ๆ ท่านเลยครับ
โอ้โฮ เชื่อแน่ว่าเทคนิคต่าง ๆ ที่คุณครูบอลนะครับได้แนะนำแล้วก็แชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อน ๆ ครู หรือว่าส่งผ่านความรู้สึกดี ๆ ความห่วงใยให้กับนักศึกษาเนี่ย น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สิ่งสำคัญที่สุดที่ครูบอลเน้นย้ำก็คือในเรื่องของการให้กำลังใจและการทำความเข้าใจเด็กในทุก ๆ มิตินะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณครูบอลนะครับ เอกลักษณ์หนูเงินนะครับ จากสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ กระทรวงวัฒนธรรมเป็นอย่างสูง วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สำหรับ อี พี หน้าจะเป็นใคร เราจะรำตามคุณครูท่านไหน เราต้องติดตามต่อไปครับ วันนี้ครูจี๊ปและครูบอลต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ